สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามนาดานะคะ คลิปนี้นาดาก็จะมาพูดเรื่องหาแฟนในเว็บไซต์นะคะ ในเว็บไซต์หาคู่นะคะ เพราะว่านี่ก็เพิ่งโดนกับญาตินาดาเองนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ได้นะคะ ว่ามันจะเป็นสแกมเมอร์หรือมันจะเป็นฝรั่งตัวจริงอะไรแบบนี้นะคะ คนเรานะไม่รู้เราก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวจริงมันเป็นสแกมเมอร์อะไรอย่างนี้เราก็ไม่รู้นะคะ แต่ถ้าเราไม่โลภไม่อะไรเราก็ไม่เสียรู้นะคะ เนี่ยนะคะนาดาก็เลยอยากจะมาพูดเรื่องนี้ให้ FC ทุกๆท่านได้ฟังนะคะ เพราะว่าญาตินาดาก็เพิ่งโดนมาเลยค่ะพวกสแกมเมอร์นะคะ ไปหาคู่ในเว็บไซต์เนี่ยค่ะพวกสแกมเมอร์เราก็สังเกตง่ายนะคะ เพราะว่าญาตินาดาเขาก็ส่งแชทมาให้นาดานะคะว่าเนี่ยเขาแชทมาแบบนี้แบบนั้นนะมันจะเป็นแชทยาวมาเลยจ้ะเหมือนมันพิมพ์ข้อความไว้แล้วนะคะ มันจะไม่แชทคุยเหมือนเราปกติอะไรแบบนี้นะจ๊ะมันจะแชทยาวมาเลยจ้ะเขาส่งให้นาดาดูถึงนาดาตอนแรกนาดาก็เอะใจนะคะ แต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรค่ะ เดี๋ยวก็จะหาบางทีเราพูดอะไรไปเขาก็หาว่าเราอิจฉาเขาอะไรเขาแบบนี้ถึงจะเป็นญาติกันก็ไม่ได้นะคะ ของแบบนี้นะจ๊ะต้องให้เขาประสบด้วยตัวเองนะคะ เพราะนาดาเคยพูด เดี๋ยวเขาจะหาว่านาดานี่อิจฉาเขานะคะ เนี่ยค่ะ ก็เลยจะมาพูดให้ FC ได้ฟังนะคะว่าสแกมเมอร์นะมันเราต้องสังเกตด้วยนะคะ ถ้าเราคุยกับใครอะไรแบบนี้นะจ๊ะพอตอนเช้ามามันก็ Good morning นะคะ พอตอนเย็นมันก็ทักมาค่ะ แล้วก็ส่งรูปมานะคะ ส่งรูปบ้าน ส่งรูปรถอะไรแบบนี้นะคะ มาเอามาให้เราดูนะคะไอเราก็ไม่รู้นะคะ เราก็คิดว่าแชทกับคนจริง ๆ อะไรแบบนี้นะคะ มันไม่ใช่นะคะ เป็นคนสแกมเมอร์ค่ะ มันก็เป็นคนนี่ค่ะ แต่มันเป็นสแกมเมอร์ค่ะ มันวิดีโอคอลมาด้วยนะคะพวกสแกมเมอร์นี่ค่ะ ฉลาดมากอะค่ะ เดี๋ยวนี้ค่ะ ถึงญาตินาดาก็ตายใจนะคะ ก็คุยกับมันอยู่ประมาณ2 เดือนกับ3 เดือนนะคะ มันแชทมาทุกวันนะคะ เช้าเย็นกลางคืน เหมือนแชทมาคุยกับเราแบบนี้นะคะ แชทมาเช้ากลางวันเย็นกลางคืนนะคะ ทุกเวลาที่มันว่างนะคะ มันจะแชทมานะคะ พวกนี้นะคะคุยกันได้ประมาณสัก2 เดือนกว่านะคะ ทีนี้มันก็มันบอกว่ามันจะบินมาที่ประเทศไทยนะคะ มันบอกว่ามันจะบินมาที่ประเทศไทยญาตินาดาก็แชทมาบอกนาดาว่าเนี่ยเขาจะส่งตั๋วเครื่องบินมาให้ดู เขาบอกว่าเขาจะบินมาที่ประเทศไทย เขาก็บอกนาดาแบบนั้นนะคะ ถึงนาดาก็บอกว่าเออถ้าว่าเขามาจริง ๆ เราก็ดีใจด้วยนะ ถ้าเขาบินมาหาอะไรแบบนี้นะคะ มันก็บอกว่ามันอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ที่คุยกันเนี่ยค่ะ ที่ว่ามันเป็นรูปทหารนะคะ โปรไฟล์ของมันจะเป็นรูปทหารจ้า ถึงทีนี้นาดาก็บอกญาติว่าเออดีใจด้วยนะ อะไรแบบนี้มันบอกว่ามันจะส่งตั๋วเครื่องบินมาให้ พออยู่ประมาณสัก3-4 วัน มันก็ส่งตั๋วเครื่องบินมาให้นะคะ แต่มันเป็นตั๋วเครื่องบินปลอมนะคะ เราก็ไม่รู้นะว่าเป็นตั๋วเครื่องบินจริงเครื่องบินปลอมนะคะ เพราะว่า ตอนที่เขาส่งมาให้นาดาดูนาดาก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าเป็นตั๋วเครื่องบินจริงเครื่องบินปลอมนะคะ แต่มันจองจริงนะคะ เป็นจองนะคะ จองมันน่าจะเข้า Google search Google แบบว่าจองอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ถึงนาดาก็ว่าเออ ถ้าเขามาจริงมันก็ดีนั่นแหละนาดาก็บอกญาติอย่างนั้นนะคะญาตินาดาคนนี้อยู่ที่กรุงเทพนะคะ นาดาก็ไม่รู้ค่ะว่าอะไรเป็นอะไรแบบนี้นะจ๊ะเพราะว่าเขาคุยกันเองอะไรกันเอง แต่ว่าญาตินาดาน่ะเขาจะส่งที่ว่าแชทคุยเขาก็มาปรึกษามันนาดาเหมือนกันนะคะ แต่นาดาก็ไม่กล้า ที่จะพูดมากนะคะ ถึงทีนี้ พอมาส่งตั๋วเครื่องบินมาเสร็จนะคะ ว่าจะบินวันที่เท่านู้นเท่านี้นะคะ ญาตินาดาก็ดีใจนะคะ ก็ไปเตรียมตัวเตรียมอะไรนะคะ ไปซื้อเสื้อลงเสื้อผ้าบิกิลงบิกินี่ว่าเออฝรั่งจะบินมาหาอะไรแบบนี้นะคะ ถึงนาดาก็บอกว่าดูก่อนนะดูก่อนดูก่อนค่อยๆดูก่อนว่ามันจะบินมาจริงไหมอะไรไหมอะไรแบบนี้นะจ๊ะเพราะนาดาก็ดูไม่ออกหรอกค่ะว่าไอ้ตั๋วเครื่องบินที่มันส่งให้อ่ะ มันเป็นตั๋วเครื่องบินจริงหรือตั๋วเครื่องบินปลอมนะคะนาดาก็ดูไม่ออกนะคะของพวกนี้ค่ะ ถึงทีนี้พอญาตินาดาก็ไปซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรเตรียมรอเนี่ยค่ะ ถึงทีนี้มันก็ถึงเวลามันจะบินมา นาดาก็ถามนะคะว่ามันวิดีโอคอลมาไหม วันที่มันจะบินอ่ะ มันไม่ได้ติดต่อมาเลยนะคะ มันทำเนียนมาก มันเนียนเนียนแบบว่า เนียนแบบว่าเราไม่รู้เลยค่ะ เหมือนว่ามันบอกคำหนึ่งนะคะ ตอนเช้านะคะ มันแชทมาบอกว่า เออเนี่ยผมกำลังจะไปที่สนามบินนะคะ ผมอาจจะไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ดูคำพูดของมันนะพี่น้อง เราจะทันมันไหมค่ะ พวกสแกมเมอร์เนี่ยค่ะ เราไม่ทันมันนะคะ มันฉลาดกว่าเราอีกนะคะ มันบอกว่ามันกำลังจะไปสนามบินนะ ผมอาจจะไม่มีอินเทอร์เน็ตนะ ไม่สามารถติดต่อคุณได้นะ อะไรแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าถ้าผมไปถึงประเทศไทยแล้วผมจะโทรหาคุณนะคะ มันบอกญาติอย่างนี้นะคะ ไอ้ญาติก็ตายใจนะคะ ก็ดีใจนะคะ ญาติก็ดีใจนะคะ ว่าเออฝรั่งจะบินมาหาแล้วนะพรุ่งนี้อะไรแบบนี้นะคะ คุยกันอยู่2 เดือนกับ3 เดือนนะคะใครจะคิดว่าเป็นพวกสแกมเมอร์นะคะ ไม่มีใครคิด หรอกค่ะว่าเป็นพวกสแกมเมอร์นะคะ มันส่งให้ดูหมดค่ะ คุยจนว่าเราตายใจนะคะมันวาง วาดฝันให้เรานะคะว่าเดี๋ยวผมบินมาประเทศไทยแล้วผมจะพาคุณไปอยู่เมืองนอกเลยนะอะไรแบบนี้มันจะพาบินกลับไปพร้อมมันเลย นาดาก็เอะใจแล้วนะพอญาตินาดาบอกว่า เนี่ยมันบินมาเสร็จแล้วมันก็จะพาเราไปประเทศมันเลยไปอยู่ประเทศมันเลยถึงนาดาก็พูดว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอกพอมาเพิ่ง มาพบกันอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างประเทศอเมริกานะคะไม่ได้ขอวีซ่าได้ง่ายๆนะคะประเทศอเมริกาขอวีซ่ายากที่สุดเลยค่ะประเทศอเมริกาค่ะ ขนาดจดทะเบียนสมรสนะคะก็ยังไม่ได้นะคะประเทศอเมริกานะคะ มาขอวีซ่ามากกว่ามาก ยากมากกว่า ทางยุโรปนะคะทางยุโรปก็ยังว่าเรายังขอวีซ่าอะไรมันยังได้บ้างนะคะ ถ้าเราไม่ผ่านของวีซ่ายุโรปนะคะเราสามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะคะยื่นอุทธรณ์ได้ค่ะ เสียงรถก็จะดังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ทีนี้พอประมาณบ่าย 2บ่าย 3 โมงมันบอกว่ามันลงเครื่องบ่าย 3 โมงนะคะเพราะในตั๋วมันจองมาแบบนั้นนะคะ ทีนี้ญาตินาดาก็ไปรอที่สนามบินนะคะไปรอมันที่สนามบิน พอสักพักหนึ่งประมาณไปรออยู่ประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนะคะถึงทีนี้มันมีโทรศัพท์เข้ามานะคะมันบอกว่าไม่ใช่ตัวมันนะคะไม่ใช่ตัวมันที่โทรมานะคะมันบอกว่ามันเป็นเจ้าหน้าที่จากสนามบินสุวรรณภูมินะคะดูความฉลาดมันนะคะพวกสแกมเมอร์นะคะ มันบอกว่ามันเป็น เจ้าหน้าที่จากสนามบินสุวรรณภูมินะคะที่โทรมาหาเครื่องญาติเนี่ยค่ะเพราะว่ามันขอเบอร์ญาติไว้นะคะไอ้สแกมเมอร์ที่ว่ามันอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ประเทศไทยนะดาว่ามันอยู่ประเทศไทยไหมไอ้สแกมเมอร์เนี่ยค่ะ ถึงทีนี้มันก็ขอเบอร์โทรญาติไว้ว่าเดี๋ยวผมไปหาคุณไปถึง เดี๋ยวผมไปถึงแล้วผมจะได้โทรหาคุณอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ก่อนที่มันจะบินมานะคะมันขอเบอร์โทรศัพท์ญาติไว้จ้ะ พอประมาณบ่าย 3 โมงกับ4 โมงมันก็โทรเข้าเครื่องญาตินะคะ ไม่ใช่มันนะคะไม่ใช่ผู้ชายนี้โทรนะ มันเป็นผู้หญิงจากมันบอกว่ามันเป็นผู้หญิงจากสนามบินสุวรรณภูมิเป็นเจ้าหน้าที่ด่านอะไรนะไอ้ด่านที่ว่าตรวจคนเข้าเมืองอะไรแบบนี้นะจ๊ะที่โทรมาหาจ้ะ เขาบอกว่าเนี่ยนะชื่อผู้ชายคนนี้ชื่อไอ้นี้ชื่อไอ้นั้นนะเนี่ยมาติดอยู่ที่ตม.นะพอดีเขาเอาเงินเอาทองมาเยอะทีนี้เขาต้องเสียภาษีอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ฝ่ายชายน่ะเขาไม่มีเงินสดนะคะไม่สามารถจะจ่ายภาษีได้อะไรแบบนี้นะจ๊ะ เนี่ยค่ะ ความฉลาดของมันนะคะ ทีนี้ญาตินาดาก็ ตอนนั้นนาดาก็อยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะคะนาดาอยู่สระแก้วจ้า ทีนี้ญาตินาดาก็โทรศัพท์มาหานาดาบอกว่าเนี่ยมา ว่ามันมาถึงแล้วทีนี้ตม.ที่สุวรรณภูมิโทรมาหาอะไรแบบนี้นะจ้าจะให้มันน่ะโอนตังให้ประมาณ 40,000 หรือ 50,000 นี่แหละค่ะ มาเสียค่าตมนะคะ ที่ว่าไอ้ฝั่งชายนู่นมันเอาเงินมาเยอะนะคะ เสียงว่าเอามาเป็นล้านยูโรนะคะ ดูนะจ๊ะดูนะจ๊ะดูมันนะคะ ดูค่ะ ดูพวกสแกมเมอร์นะคะ ทีนี้ญาติถึงนาดาก็บอกญาตินาดาอันนี้มันไม่ใช่แล้ว เพราะว่า ไม่ว่าจะยุโรปหรือว่าอยู่ตรงไหนอะไรของประเทศที่นาดารู้มานะคะ แต่ถ้านาดารู้ผิดหรืออะไรก็ขอโทษขออภัยผู้ชมนะคะ ถ้าว่ารู้ก็มา ใต้มาคอมเมนต์ให้นาดาด้วยนะคะ ถ้าว่านาดาพูดผิดอะไรแบบนี้นะคะ ก็ขอโทษขออภัยไว้ก่อนนะคะ แต่ที่นาดารู้มาเพราะว่านาดาไปกับแฟนประเทศเนเธอร์แลนด์ เอาเงินจากประเทศเนเธอร์แลนด์มาได้แค่ 10,000 ยูโรนะคะ ห้ามเกิน 10,000 ยูโรนะคะ ห้ามเกินนะคะ ถ้าเกินนั้นเราก็ ห้ามเกิน 10,000 ยูโรค่ะ แต่เราก็ต้องแจ้งตมนะคะ ว่าเราเอาเงินนี้ไปทำอะไรอะไรแบบนี้นะคะ แฟนนาดาก่อนที่จะเอาเงินมาสร้างบ้านให้นาดานะคะ แฟนนาดาก็ไปแจ้งตมนะคะว่าเอาเงินมาสร้างบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ เอาเงินมาให้ เป็นคู่สมรสนะคะ เพราะนาดากับแฟนจดทะเบียนสมรสกันนะคะ ต้องแสดงหลักฐานนะคะ ว่าเราเอาเงินมาทำอะไรแบบนี้จ้ะ ตอนสร้างบ้านที่สระแก้วนะคะ ตอนที่ไปซื้อบ้านที่จังหวัดพังงา แฟนนาดาก็ทำแบบนี้เหมือนกันจ้ะทำแบบว่า ต้องแจ้งเขานะคะ ต้องแจ้งเขานะว่าเราเอาเงินมาทำอะไรแบบนี้ค่ะ ต้อง ตามกฎหมายเขานะคะ ตามขั้นตอนเขาเลยค่ะ เนี่ยนะคะนาดาก็บอกญาติว่าอย่างนั้นมันไม่ใช่แล้วนะคะ ก็บอกว่าไม่ใช่แล้วอย่าไปโอนตังค์ให้เขานะ แล้วก็บอกให้เขากลับบ้านนะคะ อันนี้มันไม่ใช่แล้วค่ะ นาดาก็บอกไปนะคะ นาดาก็บอกว่าหน้ามันจะเป็นพวกสแกมเมอร์มากกว่านะคะ พอมันจะให้โอนตัง3-4 หมื่นแล้วจะไปเอาตังไหนโอนให้มันนะคะ ดีนะคะ ที่ว่าญาตินาดาไม่มีเงินค่ะ แต่ถ้ามีเงินมันก็ไม่แน่นะคะ เพราะว่า ความที่เขาคุยกันนานไงคะ ความคุยที่คุยกันกับ3 เดือนนะคะ ทุกเช้าเขาต้องแชทมาตอนเย็นแชทมานะคะ คนเราน่ะ บางทีหลงคารมเขาเราก็รักเขามันก็มีนะคะ นาดาก็บอกญาติว่าโอ้มันไม่ใช่แล้วค่ะมันไม่ใช่แล้วอะไรแบบนี้นะจ๊ะถึงญาตินาดาคนนี้เขาก็ไม่มีเงินนะคะเงิน 3-4 หมื่นนะคะ แต่ถ้าไอ้สแกมเมอร์คนนั้นมันบอกว่าสัก 5-6 พัน 6-7 พันนี้มันอาจจะมีอาจจะโอนให้นะคะ คนเราน่ะถ้าว่าคุยกันทุกวันน่ะ ถึงจะเป็นสแกมเมอร์ไม่ใช่สแกมเมอร์ แต่บางทีผู้เราก็หลงรักเขามันก็ มีนะคะมันมีค่ะถ้างั้นมันจะหลอกเงินได้เราได้ยังไงนะคะถ้าเราไม่รักเขาเนาะ ผู้หญิงไทยเราก็โดนหลอกกันเยอะนะคะเรื่องแบบนี้นะคะญาตินาดา2 คนนะคะโดนเหมือนกันเลยค่ะ โดนเหมือนกันค่ะคล้ายๆกันเลยค่ะ บางทีเราบอกเราเตือนเขาเขาก็ไม่เชื่อเราหรอกค่ะ เพราะว่าเราก็มีสามีฝรั่งเหมือนกันนะคะบางทีเขาก็หาว่าเราจะอิจฉาเขาอะไรเขาอะไรแบบนี้นะคะ นั่นแหละค่ะก็เลยอยากจะมา พูดเรื่อง หาแฟนในเว็บไซต์นะคะบางคนคนไหนที่ว่าดวงดีเราก็ดีใจด้วยนะคะ เพราะว่าเขาไปเจอตัวจริงๆนะคะเพราะว่าเขาบินมาหาจริงๆอะไรแบบนี้เราก็ดีใจกับเขาค่ะ แต่ถ้าว่าคนไหนที่ว่าไปเจอพวกสแกมเมอร์อะไรพวกนี้นะคะ ก็ต้องระวังตัวด้วยนะคะว่า ถ้ามันมาพูดหวานๆกับเราอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมจะเอาเงินมาเท่านู้นเท่านี้นะมากๆจากนู้นอย่างนี้อย่าไปเชื่อนะคะอย่าไปเชื่อเด้อจ้ามันไม่มีหรอกจ้า มันไม่มีหรอกค่ะที่ฝรั่งมันจะหอบเงินมาให้ผู้หญิงไทยนะคะ มันยากค่ะ เดี๋ยวนี้มันยากแล้วค่ะ ใครจะหอบเงินมาให้เราขนาดนั้นคะมันไม่ใช่แล้วค่ะ เนี่ยนะคะคลิปนี้นาดาก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่า อยากจะมาเตือนนะคะมาเตือน พี่น้องทุกๆท่านนะคะว่า หาคู่ในเว็บไซต์นะคะก็ ระวังตัวด้วยนะคะระวังด้วยจ้าอย่าไปหลงคารมนะคะอย่าไปหลงคารมนะคะเราคุยได้อะไรได้เนี่ยค่ะแต่ว่าถ้ามันพิมพ์ยาวๆมาสังเกตดูนะคะว่า มันมีตัวตนไหมหรือว่ามันเป็นพวกสแกมเมอร์เผื่อจะมาหลอกเราอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ที่สำคัญเลยนะคะอย่าโอนเงินให้มันนะคะอย่าโอนเงินให้มันนะคะ 1,000 2,000 500ก็ไม่ต้องโอนให้มันนะคะ เพราะเงินมันหายากค่ะเราก็หาเช้ากินค่ำใช่ไหมคะพี่น้องมันจะมา หลอกเอาเงินเราเปล่าๆนั่นถ้าว่าญาตินาดาไม่โทรมาหานาดานะคะ มันสมมติว่ามันขอน้อยๆนะถ้าว่าไอ้สแกมเมอร์มันฉลาดนะถ้ามันขอสัก 4-5 พัน 7-8 พันหรือว่า10,000เนี่ยมันอาจจะโอนให้นะคะแต่นี่สแกมเมอร์นี่มันก็โลภเหมือนกันค่ะมันขอตั้ง 5-6 หมื่นนะคะ ซึ่ง ผู้หญิงไทยเรานะคะจะไปเอาเงินไหนให้มันนะคะแต่ถ้าคนมีเงินก็ไม่แน่อาจจะโอนให้มันค่ะ แต่ถ้าเราไม่มีเงินเขาก็เลยโทรมาหานาดาก่อนก็ไม่ต้องเสียสักบาทค่ะ ตั้งแต่วันนั้นแหละนะเพราะว่า ญาตินาดาไม่โอนตังให้อะไรให้มันก็เงียบหายไปเลยค่ะมันเงียบหายไปเลยพอตอนเช้ามามันก็ไม่มา Good Morning ไม่มาสวัสดีตอนเช้าแล้วนะคะมันหายไปเลยค่ะ <laughs> สแกมเมอร์นะคะมันหายไปเลยค่ะ พอมันไม่ได้ตังค์แล้วมันก็หายไปเลยค่ะ เนี่ยนะคะคลิปนี้นาดาก็ ขอ จบแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมีต่อนะคะจะมาพูดประสบการณ์ ให้ฟังนะคะ นาดาพออยู่นาดาอยู่กับฝรั่งหลายปีนะคะนาดาจะรู้บ้างค่ะไอ้นู้นไอ้นี้นะคะก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องได้ดูได้ฟังกันนะคะว่า มันเป็นยังไงอะไรแบบอย่างนี้จ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมและเข้ามา ติดตามนาดานะคะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ณ ที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ